กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของรายการนะคะจับตาการเมืองกันหน่อยดีไหมคะ
วันนี้นะครับก็อภิปรายงบประมาณก็ไม่ใช่สิแถลงนโยบาย
ไม่ใช่แถลงนโยบายของรัฐบาล
แหมรีบร้อน นะวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้ว
วันสุดท้ายแล้วค่ะ
แล้วก็ตอนเย็นประชุมครม.นัดพิเศษนะ
เป็นนัดพิเศษ
ไม่ประชุมไม่ได้เพราะ
เรื่องงบประมาณ
งบประมาณที่จะใช้กับ
คนละครึ่ง
คนละครึ่งใช้งบปีเก่าปีสะปีหกแปด
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้มันปีหกเก้าแล้วไม่ได้ต้องอนุมัติกันวันนี้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเติมเต็มวิเคราะห์การเมืองกันนะคะแขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นั่นก็คือคุณสุรนันท์เวชชาชีวะท่านเป็นอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สำราญสวัสดีครับคุณหมิวครับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
อดีตรัฐมนตรีด้วยนะน้องหมิว
ค่ะ
คุณสุรนันท์เนี่ยนะฮะ
โอ้นานแล้วพี่มันนานเกินไปแล้วพวกนี้มันหัวโขนนะอย่าไปคิดอะไรมาก
หัวโขนเอาเอาเอา
<laughs>
เอาของจริงเลยเนี่ยชมศึก
ครับ
อภิปรายแถลงนโยบายเมื่อวานบ้างไหมครับ
คือผมได้ดูไม่ทั้งหมดนะครับได้ดูตอนช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายตอนสลับฉากเวลาทำงานก็นั่งดูไป แล้วก็ช่วงค่ำตอนดึก นะฮะเมื่อเช้าก็เพิ่งเปิดดูเมื่อกี้เนี่ยครับ ดูฟุตบอลอเมริกันสนุกกว่า
โอ้โห
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าผมคิดว่าต้องต้องประเมินอย่างนี้ครับผมคิดว่าในส่วนของพรรคประชาชนเขาเป็นพรรคฝ่ายค้านมาตลอด
ค่ะ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการปฏิบัติหน้าที่ของเขาในฐานะฝ่ายค้านเนี่ย ผมคิดว่าเขาทำได้ดีนะต้องอันนี้ต้องชม
อืม
เพราะว่าเขาเกาะติดเรื่องที่เขาเขาปักหมุดไว้อะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตึกสกายไนน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการใช้งบประมาณผมคิดว่าคุณสิริกัญญาอาจจะจะหลุดไปนิดนึงแต่ว่าเขาก็ยังปักพยายามปักหมุดตรงนั้นหรือเมื่อคืนที่พยายามปักหมุดที่
อืม
ท่านรัฐมนตรีช่วยกลักคลังคุณวรภักดิ์
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เขาปักหมุดไว้ไว้ก่อนเพื่อที่เขาจะบอกว่าเขาจะไปตรวจสอบอะไรต่อ กระบวนการของเขาเนี่ยเนื่องจากเป็นฝ่ายค้านมาสองปีอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับลงตัวพี่สำราญ
อืม
เขาก็เขาก็เขาก็หมุนไปแต่สิ่งที่ที่ผมคิดว่าน่าเป็นห่วงก็คือพรรคฝ่ายค้านอีกพรรคหนึ่งก็คือพรรคเพื่อไทยคือพรรคฝ่ายค้านใหม่
เพื่อไทย อ่า
นะฮะ ผมว่า
ฝ่ายค้านอิสระเขาบอกเขาเป็นฝ่ายค้านอิสระ
วันนี้เนี่ยจริงๆแล้ว ฝ่ายค้านอิสระ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆเขา ยอม พรรคประชาชนน่ะไม่ได้เสียหายเลยเพราะพรรคประชาชนเนี่ยโดยรัฐธรรมนูญเป็นผู้นำฝ่ายค้านอยู่แล้วเสียงเขามากกว่าถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปร่วมร่วมกับพรรคประชาชนแล้วก็ จัดสรรเวลาการจัดสรรเวลาการที่จะอภิปรายในเรื่องต่างๆเนี่ย ผมคิดว่ามันจะทำให้มีความประสานสอดคล้องแต่เมื่อแยกกันเนี่ยความประสานสอดคล้องในพรรคเพื่อไทยเอง ก็ยังบางบางคนก็ดูหลวม บางคนเนี่ยต้องยอมว่าก็ก็มีความหนักแน่นแต่ไปจะไปบางคนเนี่ยคงอาจไม่ใช่เพราะว่าท่านเอ่อพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเนี่ย เป็น เป็นคนที่อภิปรายเรื่องเขากระโดงมาตั้งแต่สมัยเป็นสส สมัยแรกสมัยนู้นน่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแกก็มีข้อมูลชัดเจนส่วนจะถูกรัฐบาลตอบกลับยังไง
ครับ
ในเรื่องที่ที่ผมฟังท่านนายกอนุทินให้สัมภาษณ์บอกว่าก็ให้ศูนย์เพราะว่าคุณทวีเองก็เคยถูกศาลสั่งห้ามปฏิบัติหน้าที่ให้หยุดพักปฏิบัติหน้าที่
อืม
ในเรื่องการดูแล ดี เอส ไอ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็ต้องถกเถียงกันไปในเรื่องข้อกฎหมายต่างๆนะครับแต่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าฝ่ายค้านในส่วนทั้งสองส่วนเนี่ย เพียงแต่ปักหมุดจริงๆแล้วในหลายเรื่องก็พยายามจะเหมือนกับเป็นการอภิปรายคุณสมบัติของรัฐมนตรี ซึ่งเป็นผมคิดว่าเป็นพรีวิวอ่ะก่อนที่จะ
ครับ
ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้าเกิดขึ้น
อืม
นะฮะมันก็ทำให้ถ้ามองไกลๆนะครับพี่สำราญผมก็มองว่า คุณอนุทินท่านนายกอนุทินอาจจะอยากคิดว่าสี่เดือนได้ยุบสภา
อืม
แต่ถ้าเกิดมันมีแววว่าจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย ผมว่าคุณอนุทินอาจจะต้องยุบสภาก่อนนะ
เพราะว่าถ้ายื่นแล้ว
เพราะว่าถ้ายื่นอภิ
ถ้ายื่นแล้วเนี่ยมันมันยุบสภาไม่ได้
ถ้ายื่นแล้วยุบสภาไม่ได้ ยุบสภาไม่ได้
ยุบสภาไม่ได้นะวันที่เขาบรรจุร่างเข้าเข้าที่ประชุมปั๊บเนี่ยนะ
แล้ว ครับยุบสภาไม่ได้
บรรจุวาระการประชุม ยุบสภาไม่ได้แล้ว
แล้วฝ่ายค้านสองสองพรรคเนี่ยพรรคเพื่อไทยรวมพรรคประชาชนเนี่ยร่วมสามร้อยเสียงนะ
โอ้
แล้วมีสัญญาณเหรอีคะ
นะฮะท นี้
อืม
นะก็ก็ก็มันก็เลยทำให้พรรคภูมิใจไทยจะไปต่อได้ยังไงอ่าพรรคพรรคประชาชนเขาอาจจะมีประเด็นก็คือว่าเขายกมือให้ไว้ไว้วางใจคุณอนุทินก็ไม่ได้ ไม่ไว้วางใจ จะผิด เอ็ม โอ เอ ไหมหรืออะไรพวกเนี้ย นะครับ
อ่า
แต่ผมว่าเขาเป็นฝ่ายค้านถ้าเกิดมีข้อมูลข้อเท็จจริงที่ชัด
อืม
ทั้งเรื่องเขากระโดงทั้งเรื่องหัวสวหรือเรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็จะทำให้
ครับ
เกิดวิกฤตทางการเมืองถ้าคุณอนุทินไม่ยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนก่อน
ทีนี้มาส่องกล้องพรรคเพื่อไทยในฐานะที่คุณปุ้มเป็นศิษย์เก่านิดหนึ่ง น่าจะรู้ธรรมชาติรู้วัฒนธรรมพรรคเพื่อไทยคือตอนนี้สถานการณ์มันคล้ายๆว่าเลือดไหลออกน้องหมิวใ
ครับ
ค่ะ
ช่ไหมครับแล้วก็พ่ายแพ้ที่ศรีสะเกษแล้วก็อภิปรายเมื่อวานนี่หลายคนก็คอมเมนต์นะ
ครับ
ว่าออกทะเลไปกันเยอะเหมือนกันนะเมื่อวานนี่อันนี้
ครับ ก็ก็ออกทะเลแม้กระทั่งจริงๆแล้วอย่าง
คุณปุ้มมองยังไงฮะ
เก๋าเกมอย่างคุณอดิศรเพียงเกตช่วงแรกๆก็ดีนะแต่พอช่วงหลังแก
อืม
แกเล่นแบบ วุฒิสภาปล้น ปล้นปล้นอำนาจอะไรไปเลยเนี่ยมันก็ มันเป็นวาทกรรมที่แรงไปจริงๆตอนแรกเนี่ยก็คือจริงๆเป็นผู้อาวุโสแล้วผมก็ฟังแกอย่างดีนะผมก็
อืม
อ่า
ตั้งใจฟังแกแต่ว่าผมว่าหลายครั้งหลายหน เอ่ออย่างคุณหมอศรียาดาเนี่ยก็เป็นวาทกรรมซะมากกว่า
อ่า
นะครับเอ่อแล้วก็วุฒิจริงๆเนี่ย ก็ก็เหมือนกับส่วนหนึ่งก็ออกมาอภิปรายได้ดีอีกส่วนหนึ่งก็ออกมาเหมือนกับปกป้องตัวเองในเรื่องคดีหัวสวเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นพอมันเป็นประชุมรัฐสภาแล้วมีการอภิปรายทั่วไปอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ทำให้ เออมันค่อนข้างจะมั่วนะในฐานะประชาชนที่ดูอยู่นะครับ
คุณหมอชลน่านล่ะ
ส่วนพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยคิดว่าอย่างเงี้ย
คุณคุณหมอ คุณหมอเป็นยังไงคุณหมอชลน่านนิดหนึ่ง
คุณหมอชลน่านผมว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขาอ่ะเอ่อในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเก่าเนี่ย เอ่อแล้วก็เคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้วเนี่ยทั้งรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับแล้วก็จริงๆแล้ว ถ้าเกิดมีเสียงมากกว่านี้ก็อาจจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านด้วยซ้ำไปนะถ้าเป็นหัวหน้าพรรค
ครับ
เพราะว่าคุณแพทองธารเป็นหัวหน้าพรรคไม่ได้อยู่ในในสภาก็ต้องตั้งหัวหน้าพรรคใหม่ แต่ว่าการอภิปรายนั้นดูเหมือนจะจะพูดเรื่องแล้วก็เข้าตัวเองอ่ะ คือไปว่าเขาแล้วก็เข้าตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า
อืม
หลายๆส่วนเนี่ยผมว่า ก็เห็นใจเพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้เป็นพรรคฝ่ายค้านมานานนะครับ แล้วก็ผมคิดว่ามันสะท้อนนี่ที่ที่คุณสำราญกับคุณหมิวสาเมื่อกี้มันสะท้อนว่าพรรคเพื่อไทยพอตกจากอำนาจเนี่ย ยังไม่ได้ตกผลึกข้างในพรรคให้จบ
อ๋อ
อ่านั่นคือตกผลึกว่าตัวเองจะเดินยังไงต่อ ผมเห็นคุณแพทองธารเข้าพรรคซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะก็เข้าไปจัดการซะ ในการบริหารจัดการนั้นเนี่ย มันต้องคิดถึงว่าเวทีอย่างเงี้ยเป็นเวทีที่แสดงแล้วจะได้เรียกคะแนนนิยมกลับมานะครับทำได้
อืม
นะฮะแล้วก็มีการออกนโยบายหรือออกแนวทางที่จะค้านรัฐบาลเนี่ย มันต้องเป็นระบบกว่านี้ในฐานะที่เป็นรัฐบาลมา ทีนี้พอมันไม่เป็นระบบเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าใครอยากพูดอะไรอ่ะเรียงกันมาให้เวลากันไปทุกพูดทุกคนได้พูด แต่ว่าพูดแล้วมันไม่เป็นไม่ร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวกันอย่างที่พรรคประชาชนเขาทำได้
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในคะแนนคะแนนที่มัน มันจะมีผลต่อการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยต้องกลับไปตั้งหลักใหม่
อืม
ต้องกลับไปตั้งหลักใหม่แล้วว่าตัวเองจะเป็นพรรคอะไรจะมีความเชื่ออะไรนะครับจริงๆคะแนนที่ศรีสะเกษเนี่ยสำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ย เออผมไม่ค่อยห่วงนะเพราะว่าจริงๆก็ได้เท่าเท่าเดิมนะ
อ่า ฐานเดิมไม่ได้หาย
จากการเลือกตั้งปีหกหก
ค่ะ
นะฮะฐานเดิมไม่ได้หายนะครับแต่ประหลาดที่ที่น่าสนใจก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยปีหกหกเนี่ยพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเนี่ยมาที่สาม
ค่ะ
อืม
หมื่นแปดพันคะแนน
ครับ
ปรากฏว่าไอ้ไอ้หมื่นกว่านั้นน่ะผมว่าส่วนใหญ่ไปเทให้ภูมิใจไทย
ใช่ใช่
อืมแล้วมันยังไงคะ
นะฮะเพราะว่าพรรคที่สี่รวมไทยสร้างชาติในปีหกหกนั้นเหลือพันคะแนนเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่สามพรรคนะครับเพราะฉะนั้นการการที่จะเห็นได้ชัดเลยว่าทางอีสานใต้เนี่ยเมื่อกี้ตอบคุณสำราญด้วย
อืม ครับ
อีสานใต้เนี่ยผมผมคิดเลยว่าจากโคราชยันอุบลเนี่ย ผมคิดว่า ภูมิใจไทยต้องการพื้นที่นี้อย่างเยอะมาก
ใช่ใช่
แล้วศรีสะเกษศรีสะเกษเมื่อวานเก้าคน
อืม
ใช่ไหมเอ่อเพื่อไทยได้เจ็ด คราวนี้ผมว่าเก้าเก้าทั้งเก้าอ่ะ
เนี่ยวันนี้
น่าจะไปภูมิใจไทย
ใช่ใช่ทีนี้วันนี้เนี่ย
ใช่ไหมฮะ
คุณปุ้ม ก็มีข่าวนะถ้าไม่เปลี่ยนโปรแกรมมันน้องเหมียวอุบลน่ะคุณชูวิทย์กุยสสแปดเก้าสมัยเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อ จะไปกล้าทำ
จะจะไปพรรคกล้าทำถ้าไม่เปลี่ยนใจนะ
ใช่ ไปกล้าทำ
อาจจะจริงๆอยากจะไปภูมิใจไทยแต่มันคงพื้นที่ทับซ้อนกันนะนะ
ก็
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ผมผมคิดว่าภูมิใจไทยเขาก็ต้องเรียงของเขาอยู่นะ
อ่า
เพราะเขาก็มีสสอยู่จริงๆมันทับซ้อนกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่วันนี้พรรคกล้าทำเนี่ยกลายเป็นพรรค
ใช่ใช่
เมื่อก่อนเป็นพรรคพี่พรรคน้องกับพรรคเพื่อไทยวันนี้เป็นพรรคพี่พรรคน้องกับพรรคภูมิใจไทย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขารับไปก่อนแล้วในวันเลือกตั้งน่ะในช่วงเลือกตั้งน่ะผมว่าเขาแบ่งกัน
และแล้วยิ่ง อ่า อ๋อ
คือคือเขาจะทิ้งน้ำหนักไปเขตไหนเมื่อโพลมันออกแล้วเนี่ยสมมติเขตนี้ภูมิใจไทยถ้าทางจะชนะ ผมคิดว่ากล้าทำอาจจะถอยให้
อ๋อจะสับหลีกกัน
อ๋อ
นะครับ
น่ะเหรอคะ
สับหลีกกันได้
คือต้องสับหลีกกันไม่งั้นเนี่ยคะแนนมันกินกันเอง
อ
ครับครับ
นะครับ
ืม
ซึ่งการสับหลีกเนี้ยเนี่ยมันก็ต้องมีข้อตกลงกันว่าแล้วคะแนนปาร์ตี้ลิสต์จะเป็นของใคร
ทีนี้นี่ ที่เขาจับตามองกันมากตอนนี้เนี่ยคุณปุ้มคิดว่าเป็นไปได้ไหมเขาบอกกลุ่มแป้งมันโคราชน้องหมิว
นะครับ
หวังสุภกิจโกศล
อาจะหวนคืนไปภูมิใจไทยจะคืนดีกัน
ผมก็ว่าเป็นไปได้คือทุกวันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะมันไม่ใช่ตัวสสอย่างเดียวที่สำราญเราผมคลุกคลีกับสสเขตมายาวนานนะครับ
เป็นไปได้ใช่ไหม อ่า
เอ่อผมคิดว่าสสเขตเนี่ยเวลาเขาลงพื้นที่ปั๊บเขารู้เลยว่าประชาชนจะเลือกเขาหรือไม่เลือกเขา
อ๋อ
นะฮะเขาลงไปสภากาแฟอย่างเงี้ยพี่สำราญถ้าเดินเข้าไปแล้วคนยังเฮอยู่เอ้ยต้องอยู่ช่วยช่วยเพื่อไทยกันนะทิ้งท่านนายกทักษิณไม่ได้นะเขารู้แล้วว่าฐานเขายังแน่น
อืม
แต่ถ้าเขาเดินเข้าไปในสภากาแฟหรือเดินเข้าไปในหมู่บ้านแล้วชาวบ้านบอกว่า ยังไม่ย้ายพรรคอีกเหรอ
<laughs>
เออ
อืม
หรือคราวหน้าฉันเลือกภูมิใจไทยนะคุณไปอยู่ภูมิใจไทยบางทีชาวบ้านเขาบอกเลย เพราะในในพื้นที่ที่ติดกับชายแดนเขมรเนี่ยแล้วผมว่าจะลามมาตรงนี้ด้วยนะครับพี่สำราญคุณหมิวครับคือสระแก้ว
สระแก้ว
จันทบุรีตราด
โอ้โห
อ๋อ ภาคตะวันออก
นะ คือภาคตะวันออก
อืม
เพราะว่า เพราะว่าตรงเนี้ยผมผมทราบว่าจันทบุรีเนี่ยภูมิใจไทยเขา กับกับตราดเนี่ยเขาเขาเดินหนักมาตลอดแต่เขาแพ้กระแสของพรรคก้าวไกลตอนนั้น
อืม
อือฮึ อือฮึ
อืม
วันนี้เนี่ยพื้นที่ชายแดนตรงเนี้ย มันเป็นไปได้มากว่าจะกลายเป็นสีน้ำเงินหมด
โอ้โห กรุงเทพก็กรุงเทพเราคุณปุ้มนิดหนึ่งกรุงเทพกรุงเทพเพื่อไทยจะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย กรุงเทพเนี่ยมันยังยากอยู่นะผมว่า
ใช่ไหม
กรุงเทพคือ
ไม่ไม่เพื่อไทยจะเหลือเท่าไหร่
คือคือวันนี้จะเห็นว่า วันนี้คราวที่แล้วประชาชนเรียกว่าแลนสไลด์อ่ะ
อ่า
คือจริงๆคุณอิ่มธีรรัตน์เข้ามาได้เนี่ยเพราะว่าวันนั้นเข้าใจว่าก้าวไกลกำลังจะจับมือกับเพื่อไทยก็เลยไม่นับคะแนนใหม่ ถ้านับคะแนนใหม่ก็ไม่แน่เหมือนกัน นะครับแต่ก็โอเคท่านเข้ามาได้ก็เก่งก็คือถือว่าเข้ามาได้คนเดียวแต่ผมว่าในกรุงเทพเนี่ยเพื่อไทยเนี่ย น่าจะยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีข่าวด้วยนะว่าท่านประธานสก เอ่อของสภากรุงเทพมหานครเนี่ยกับสกอีกจำนวนหนึ่งเนี่ย
เหรอ
วันนี้กำลังจะเข้ากล้าทำ
โอ้โห เหรอ
แต่ว่าแต่ก็ปฏิเสธบอกว่าเป็นอิสระเป็นอิสระแต่เข้าใจว่ามาในลิงก์ลิงก์ของเสรีกับท่านอนุดิษฐ์ซึ่งวันนี้ท่านอนุดิษฐ์ก็อย่าลืมว่าเป็นสสกรุงเทพเก่า
อิสระนะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
นะครับสายไหม
โอ้โหฟังแล้วนี่
แล้วคุณเก่งการุณก็ดอนเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าจะถึงชัยชนะ กระแสพรรคก้าวไกลไหม ผมคิดว่ามีสิทธิ์สอดแทรกนะในหลายเขต โดยเฉพาะเอ่อถ้าถ้าวันนี้ประชาชนยัง
อืม
ไม่สามารถอธิบายตัวเองในหลายๆเรื่องได้เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าพรรคฝ่ายขวาคืออนุรักษ์นิยมใหม่เนี่ย
อืม
จะเป็นภูมิใจไทยหรือเป็นกล้าธรรมเนี่ย อาจจะมีโอกาสที่สอดแทรกในบางเขต
โอเค
ค่ะ
ครับ
ครับอ่ะวันหลังมาขยายความกันต่อสนามกรุงเทพน่าสนใจมาก
ครับผม
วันนี้ขอบพระคุณนะคะ
คุณปุ้ม
ใช่ครับน่าสนใจมากครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณหมิวครับ
ครับ ขอบคุณนะครับคุณปุ้มครับ
สวัสดีค่ะ คุณสุรนันท์เวชชาชีวะนะคะ ให้น้ำหนักไปที่ภูมิใจไทยมากพอสมควร
ใช่แล้วก็กล้าทำในกรุงเทพด้วยนะ
กล้าทำด้วย
สำคัญเพื่อไทยบอกจะไม่เหลือนะ จริงเหรอ
จากตอนแรกที่มีหนึ่งนะในกรุงเทพนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวรอติดตามนะคะท่านผู้ชมคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ